ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับร้านบีบีกันอินฟินิตี้นะครับก็ปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืน blank gun ปืนเสียงเปล่าจากค่าย ZORAKI นะตัวนี้จะเป็นลูกโม่ 2 นิ้วสีเงินด้านนะครับเป็นล็อตยุโรปนะครับล็อตยุโรปก็จะมีการแต้มนะครับจุดด้านหน้าเป็นสีส้มแบบนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะครับสามารถใช้น้ำยาล้างเล็บลบออกได้นะฮะตรงลำกล้องนะครับก็จะมีเหล็กกั้นภายในนะครับตรงนี้มาให้นะสำหรับ blank gun ปืนเสียงเปล่านะฮะวัสดุของเขาก็จะเป็นโลหะเกือบทั้งหมดเลยเป็นตัวขนาดเล็กนะครับประมาณฝ่ามือนี่ลำกล้องอยู่ที่ 2 นิ้วนะครับลำกล้องยิ่งสั้นเสียงยิ่งดังนะสำหรับ blank gun ตัวนี้ก็แนะนำนะครับเสียงดังมากๆเลยยิงได้ทั้ง double นะครับ double เหนี่ยวไกนะฮะนกสับทำงานแล้วก็ซิงเกิลนะครับก็คือง้างนกมาแบบนี้แล้วหน้าไกจะลดลงมานะครับแต่เบาๆก็ยิงได้เช่นกันนะครับออกแบบมาเหมือนกับปืนจริงเลยนะฮะก็คือมีระบบ safety เป็นระบบส่งแรง transfer bar เหล็กกั้นด้านหลังตรงนี้นะฮะถ้าเราไม่ตั้งใจเหนี่ยวไกนะปืนไม่ลั่นนั่นเองนะครับผมก็เป็น safety ที่ปลอดภัยนะบรรจุได้ 6 นัดครับผมนี่ 6 นัดนะก็คือใช้เป็นลูก9 ม PAK แบบนี้นะครับตามที่เขาระบุไว้ก็คือลูกที่ใส่กับปืน magazine นั่นเองมีทั้งปลอกทองนะครับปลอกเงินนะฮะไม่มีหัวกระสุนนะมีแต่เสียงเปล่าเท่านั้นยิงได้เช่นกันนะครับแต่ว่าไม่สามารถกดก้านกระทุ้งออกมาได้นะฮะแต่ว่าถ้าเราต้องการจะกดก้านกระทุ้งนะครับแนะนำเป็นลูก 380 แบบนี้นะครับซึ่งจะมีจานท้ายมาให้แบบนี้นะ 380R ของลูกโม่เองเวลายิงเสร็จนะครับเราก็สามารถกดก้านคัดปลอกเท่ๆได้นะฮะแต่ลูก9 มก็ยิงได้เช่นกันนะครับเวลายิงเสร็จลูก9 มเราก็ต้องเทแบบนี้นะเนี่ยเทออกมาแบบนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับผมเพราะว่าปืนลูกโม่นะครับไม่เลือกลูกนั่นเองนะฮะนี่ตัวปืนงานสวยมากนะครับให้ดูทั้งสองฝั่งเลยนะ เวลายิงเสร็จนะครับถ้ามีเขม่านะเราก็ใช้เป็นน้ำยาทีบอล007นะครับในการล้างกำจัดเขม่านั่นเองนะครับก็ตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะครับป้องกันสนิมได้ด้วยนะมีผ้าแถมไปให้เวลาจะล้างโม่นะครับเราก็ใช้เป็นแส้สะอาดนะครับในการดันเข้าไปนะครับเพื่อล้างพวกเศษพวกคราบเขม่านั่นเองนะฮะ ช่องทางติดต่อสแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ